เพิ่นก็ชื่อยมเนาะนายพยมยอดทูก
โดย
เพิ่นอยู่จังหวัดสุโขทัยอยู่บ้านตึก ไอ้ จังหวัดไอ้บ่แม่นอิหยังก็ <laughs> อำเภอศรีสัชนาลัย
โดย
โดย นี่นะ <laughs> ชื่อปู่ชื่อย่าก็ปู่นี่จำบ่ได้เด้อปู่นี่
ชื่อปู่ชื่อย่า เอาแต่ชื่อย่าก็ได้
ชื่อย่าก็ชื่ออัน นางสายหยุด
นางสายยุทธเนาะ
โดย
ชื่ออันน้องชายเพิ่น
ชื่อน้องชายเพิ่นชื่อโย
ชื่อโยเนาะ
โดย
นะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะมื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านโพธิ์สมโพงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีเอื้อยคนหนึ่งเนาะเพิ่นอยากประกาศตามหาพ่อให้ลูกแหละพ่อแม่พี่น้องคือผัวเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้เลิกลากันก็เป็นเวลา10กว่าปีเนาะก็คือทางลูกชายเนาะพ่อแม่พี่น้องอยาก ตามหาพ่อที่เป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นก็อยากประกาศตามหาพ่อให้ลูกแหล้วเนาะ ซึ่งลูกเพิ่นก็ใหญ่มากอยากเห็นหน้าพ่อพี่น้องอยากรู้ว่าหน้าตาพ่อเป็นแบบใดเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อพี่น้อง เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็คือ เข้ามาหาทางเอื้อยนางเนาะหลังจากที่ประกาศไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมันก็บ่คักปานใดเนาะ เพราะว่าแบบสัญญาณมันก็ค่อนข้างสิบ่ดีเนาะเอ้ยเนาะ โทรมาก็แอ๊กๆอักๆพี่น้องเอ้ย มันลดเวลาเอาไป
รอหนึ่งสามยาวเก็บกระสุนรอรอ
ลง YouTube มันลด
รอรอ
เพิ่นฟังบ่รู้เรื่องเลย
บอกบ่ชัดเจน
เนาะมันบ่ชัดเจนหั้นนะก็คือมื้อนี้น่ะเพิ่นมาบ้านตากแดดเนาะพ่อแม่พี่น้องมาบุญเนาะ พาลูกพาเต้ามาบุญพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบบ่สะดวกมื้อเฮือนเนาะ
โดย
ก็เลยแบบเอาคุยกันอยู่นี่เลยเนาะ เอาก่อนอื่นก็มีแต่ให้ทางเอื้อยนางแนะนำตัวอีกหนึ่งเด้อเอื้อยเด้อ นี่แหละ
โดยสบายดี ข้อยก็ชื่อในบ้านโพธิ์สุพงษ์เขาเจ้าสิเอิ้นชื่อกาเนาะชื่อเล่นเนาะ
โดย
ชื่อจริงก็ชื่อปณิกา
ปณิกา
โดยคือว่า ไอ้อยากตามหาพ่อของลูก
โดย
พ่อของลูกก็คือผัวเก่านั่นล่ะ อัน บ่ได้พ้อกันมาก็10กว่าปีแล้ว13-14 ปีแล้ว ทีนี้ลูกก็ใหญ่แล้ว
โดย
ก็เลยอยากให้เพิ่นนั่นได้รู้จักกับพ่อ เพิ่น
ลูกโดยลูกบ่อยากเห็นหน้าพ่อ
โดยลูกอยากเห็นหน้าพ่อ
เราเว้าคุมื้อบ่
แม่นเพิ่นก็เคยบอกอยู่บอกว่าอั่นติดต่อหาพ่อให้แหน่เพราะว่าจำหน้าพ่อบ่ได้นะ
อ๋อ
พามาตั้งแต่อายุ2 ปี
อายุ2 ปีเด็กน้อย 2 ปีก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเด้เนาะ
โดย บ่ใหญ่ปานใดยังจำหยังบ่ได้ยังเว้าก็ บ่ทันละชัดปานใดหั้นนะ ปีเว้าก็บ่ทันปานใด
กำลังเฮียนเว้านะตอนนั้นเนาะ
แม่นกำลังเรียนเว้าก็เลยอยากรู้จักก็เลยบอกว่าสิเฮ็ดแนวใดน้อก็ให้เอื้อยน้องแต่ละคนบอกว่าให้ติดตามให้แหน่
โดย
ให้ตามหาอันให้แหน่อันเอื้อยน้องอยู่ไทยก็หลายคน
อืม
ก็เลยบ่รู้จักว่าสิเฮ็ดแนวใดไผก็ว่ายากเวียกยากอิหยังกันเนาะ
โดย
ก็เลยว่าสิติดต่อทางใดหาทางใดก็เลยเห็นอัน แบบว่าเป็นน้องไผ่นี่นะลูกเอื้อยน้องกันนี่ล่ะอัน
โดย อืม
เห็นเพิ่นนั่นคนบันดาลเด้เห็นเจ้าไปน่ะอยู่
โดยโดยโดย
ก็เลยถามเพิ่นว่าอันติดต่อทางใดบอกว่าบ่าวลาวเด้อบอกว่าซี้แหละเพิ่นก็ให้อันข้อมูลอิหยังความเว้าของข้อยมานำนะ
โดย อ๋อ
ข้อยก็เลยลองอันนั้นเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด
โดยเจ้าก็เลยทักไปหาเฮาทางเพจเนาะ
โดย
เนาะ
ก็เลยลองเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ อันผู้เป็นเอื้อยข่อยหรือป้าอันลูกข่อยแหละก็ยังว่าดีใจเด้คันว่าติดต่อทางอัน
โดย
ทางนี้ได้คันเพิ่นติดต่อหาให้ได้ก็ดีใจได้ว่าซั่นอยากให้มันรู้จักกับพ่อหั้นน่ะลูกนั่น
อืม
พอได้อันแบบเป็นเวียกเป็นงานอีหยังพอได้ไปเฮ็ดนำหั้นนะ
โดย
ของมัน
อ๋อ ปัจจุบันนี่ลูกชายเจ้าอยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือนก็บอกแต่เช้าบอกว่าอันเพิ่นสิมาอันถามข้อมูลอีกเด้อว่าก็อยากเห็นโตนำก็เลยแม่เพิ่นมาพี่ก่อนมื้อใหม่บ่ได้บ่เพิ่นว่า
มาบุญเนาะ
<laughs> แม่น
เพิ่นน่ะบ่ได้มานำเจ้าเนาะลูกเจ้าเนาะ
บ่ได้มา
เนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใดถ้ามีข่าวดีก็สิเข้าไปหาเจ้าคือเก่าหั้นแหละอยู่บ้านพู้นแหละเนาะ
ใหญ่แล้วโดย โดยโดย โดย
ก็มีแต่บอกชื่อผัวเจ้าแล้วก็บ้านเพิ่นนั่นแหละเจ้า
โดย
โดย
อันเพิ่นน่ะชื่อยมชื่อเล่นเพิ่นน่ะ
ชื่อยม
โดย อันยมมันไอ้ พะยมชื่อพะยมยอดทูปอันนามสกุลเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ นายพยมยอดทูป
นายพยมยอดทูป เพิ่นอยู่สุโขทัย
โดย
อันอำเภออันบ้าน อีหยังอำเภอศรีสัชนาลัยบ้านน่ะบ้านตึกบ้านเพิ่นน่ะแม่น
บ้านตึกเนาะ
บ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
โดย ก็คือ
โดย
อันน่ะปู่กับย่าเด้ซะเจ้าฮู้ชื่อ
ปู่นั่นข้อยจำชื่อเพิ่นบ่ได้แต่ย่านั่น อันชื่อสายหยุดย่าเพิ่นน่ะ
อ๋อฮู้แต่ชื่อย่า
แม่นคือน้องชายเพิ่นก็ชื่อโย
ชื่อ โดย
น้องชายเพิ่นก็
น้องชายชื่อโย
โดย
แล้วมีอีกบ่ฮู้อีกบ่
จำบ่ได้
จำบ่ได้
แม่น
ก็คือทางเอื้อยนางนี่เคยไปอยู่นำเพิ่นบ่
โดย ไปอยู่แต่ว่าการแบบไปเฮ็ดเวียกในบ้านเพิ่นน่ะแต่ก็บ่ได้อยู่ในเรือนดอกหั้นนะ
อ๋อ โดย
อยู่อันละเล็กละน้อยอยู่บ่โดน ละเดือนละใดนี่ล่ะ
แล้วก็มาบ้านเฮา
โดยเพราะว่าส่วนหลายก็บ่ได้ค่อยเมือบ้านเพิ่นดอก
ก็มีแต่เฮ็ดงานกรุงเทพ
แม่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่ชลบุรีตอนนั้นก็อยู่นำกันแบบปู่ย่าอาอิหยังเขาเจ้าก็อยู่หั้นนั่นน้องเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นำกัน
อ๋อ โดย
เฮ็ดอยู่ชลบุรีนั่น ข้อยก็จำบ่ได้เนาะ <laughs> มันหลายปีแหละคือว่าแหละ
รูปลูกเจ้ามีบ่ซะอันแบบว่าอันรูปพ่อเพิ่นหั้นนะแบบว่า
ผู้พ่อน่ะบ่มีผู้พ่อน่ะโดย
บ่มีเลย
บ่ค่อยได้ถ่ายรูปไว้
อ๋อจำพ่อแล้วเพิ่นจังอยากเฮ็ดหน้าพ่อเพิ่นเนาะ
แม่นจำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้
เลยก็เลยอยากเห็นหน้าพ่อ
หน้าตาเพิ่นคล้ายๆคือพ่ออยู่บ่
คือเบิดตัวเดียวกันเลยกับพ่อนั่นอันเดียวกันเลย
คือทุกอย่างเลย
คันเพิ่นเห็นลูกก็เพิ่นสิจำบ่ได้บ่หน้าคือพ่อก็ดอ
เอ้าเนาะอัน
<laughs>
ตอนยังน้อยเด้ตอนยังน้อยเจ้าพามาแหละมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนี่แหละบัดใหญ่มา
แม่นแม่น
ปัจจุบันนี้อายุเท่าใด14 15 16บ่
ประมาณ16 ปีแล้ว
16 ปีแล้วเด้เนาะว้าพี่น้องก็คือสิใหญ่คือสิสูงเนาะ
โดย โดยใหญ่ ใหญ่สูง <laughs> คือพ่อพู้นแหละ
พ่อเพิ่นเป็นคนแบบใดซะ
พ่อก็ เพิ่นคนบ่สูงปานใดปานกลาง
ส่ำเฮานี่บ่
ก็โอ้ย ก็บ่ส่ำเจ้าดอก
เราก็สิเตี้ยแหน่หน่อยหนึ่ง
อยากส่ำเพิ่นคนนี้แหน่
สมจรบ่
ส่ำบ่าวจอนบ่
โดยๆๆๆส่ำว่าเจ้า
อ๋อ ตอนเจ้าอยู่กับผัวเจ้าเจ้าชื่อนางเลยบ่
ชื่อนาง เพราะว่าเขาเจ้าสิฮ้องนางเบิด
ปู่ย่าเพิ่นฮ้องแบบนั้น เขาเจ้าสิแบบว่าฮักแพงอะนะพี่น้องเขาเจ้าสิฮ้องว่านางอีนางอีหยังประมาณนี้เนาะ
โดย โดยโดย
เออพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ลูกได้เจอพ่อแล้วอันสิให้เพิ่นไปเฮ็ดบัตรประชาชนบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นอยากให้ไปเฮ็ดบัตรประชาชนเพราะว่าเพิ่นก็ขึ้นไทยแล้วนะอยู่พุ่นนะก็มันนี่
ใบแจ้งเกิดก็มีแม่นบ่อยู่นำเจ้า
มี บ่ได้อยู่นำโตนำข่อยเองเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นไปหาป้าเพิ่นอยู่อำนาจเจริญ ว่าสิไปหาพ่อนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยกลับมาบ้านเลยบ่ไปอีกก็เลยใบแจ้งเกิดก็เลยอยู่นำป้า
อืม
กับมื้อวานให้ป้า
ป้าอยู่พุ่น
อยู่อำนาจเจริญ
อ๋อเพิ่นส่งมาให้เจ้าบ่นั่นน่ะ
เพิ่นส่งมาให้เพิ่นถ่ายรูปส่งมาให้ เพราะว่าใบน่ะเพิ่นถือไปนำตอนนั้นว่าสิไปหาพ่อนั่นล่ะ
โอ้คือแบบสิไปหาเอง
โดยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเองบัดนี้แหละ ก็บ่จักทางไปเนาะเขาเด็กน้อยเนาะบ่ทันละไปจักเทื่อ ย้านบ่จักโดยบ่จักทางไป
ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ เราเคยไปไทยอยู่บ่ซะลูกเจ้า
บ่ยังบ่ทันเคยไปจักเทื่อ
เข้าโรงเรียนอยู่นะหรือว่าออก
ออกแล้วโรงเรียน
ออกแล้ว
โดย
มีแต่ไปหาเฮ็ดงานแล้วบัดนี้เนาะ
โดยก็หาเฮ็ดงาน
ถ้าท้าวหาพ่อได้ก็คือแบบเพิ่นสิไปไทยแล้วนั่นนี่เนาะ
โดยก็อยากให้ไปนะเพิ่นก็อยากไปอยู่ก็เลยบอกว่า
โดย
อันคันมีทางซอกหาพ่อถามหาพ่อให้เฮาแหน่เพิ่นบอกนะเพิ่นก็อยากพ้ออยู่พ่อเพิ่นนั่น
โดย
อืม
คันยังไม่เจอพ่อเพิ่นคือสิดีใจคักเนาะ
แม่นแม่นนี่ก็บอกอยู่ว่า อยากเว้าอยู่บ่นำพ่ออยากเว้าหั้นแหละ เจ้าติดต่อแล้วบ่เพิ่นว่าถาม
บางคนน่ะ ได้เจอแต่ว่าก็บ่เว้านำพ่อก็บ่ลมได้บางคนก็ได้แบบว่าเพิ่นอายอิหยังหั้นนะ
ก็แม่นอยู่แม่น
แบบว่าเพิ่นบ่ได้มีความผูกพัน
แม่น
เนาะเพิ่นบ่ได้เลี้ยงมาหั้นน่ะ
แม่นนี่ก็ยังว่าคันเฮาพ้อพ่อเฮาแล้วเฮาสิเว้าแนวใดเนาะอ้าว
เนาะ อา
เออความดีใจนะคันได้พ้อ
โดย อย่างเช่นเอ้ย โทษหลายๆเนาะอย่างเช่นเคสเมื่อวานนี่น้องอาร์ม
โดย
เนาะก็สิ
โดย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 
ลาวๆกับลูกเจ้านั่นแหละ
แม่นเห็นอยู่
ก็บ่ได้คุยนำพ่อนั่นก็ได้
อืม
เห็นหน้ากันแล้วก็บ่เว้าเลย
โดย
น้องว่า ตื่นเต้นว่ะได้เห็นหน้าพ่อก็ได้จักสิเว้าหยังว่าซั่น
โดย
เนาะ
อืม
ก็มีแต่ให้เพิ่นไปลมเองนะตอนออกสื่อเพิ่นก็อยากอายนี่หั้นนะเนาะ
อืม โดย โดย
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันลูกเจ้าเพิ่นก็เว้าเก่งบ่ลูกเจ้าน่ะ
นี่คือกันล่ะ อันนี้ก็ย้านอายอยู่ ก็บ่ค่อยเก่งปานใดเว้าก็ดีอันนี้ก็ดีหาก็ลองเบิ่งคันได้พ้อ คันมีโอกาสได้พ้อพ่อก็สิเว้าบ่ได้บ่ <laughs> เออ
โดย ก็ลองเบิ่งเนาะ
เลย
เอื้อยมีลูกจักคนอยากกับผัวคนไทยนี่
มีผู้เดียวนั่นแหละ
อ๋อมีผู้เดียว
เลย
ได้แล้วก็พามาเลยเนาะ
พามาเลยมาก็
2 ปีแล้วว่าจะพามา
อายุได้2 ปี
2 ปีแล้วพากลับเลยเจ้าบ่ได้แบบว่าบ่ได้เครียดบ่ได้ขมกันดอกเนาะ
โดย บ่ก็บ่ได้เครียดได้ขมบ่ได้ผิดอิหยังกันหรอกแต่ความจำเป็น
โดย ก็คือ โดยก็คือเราเว้าในคลิปจุม
โดย
เฮาแหละพี่น้อง
โดย
ก็เข้าไปเบิ่งช่องจุมบ่าวจอนบ่าวแอนได้ เพราะว่าเฮายังบ่ได้เอาคลิปลงเลยพี่น้องเอ้ย
โดย อือฮึ
โดยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝาก FC ทางจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ ฝาก ไปบอกเพิ่นแหน่บ้านหยังก็
บ้านนั้นบ้านตึก
บ้านตึกเนาะ
อำเภอศรีสัชนาลัย
แบบว่าเป็นเมืองเก่าแก่แล้วว่านี่เนาะสุโขทัยเนาะ
ก็แม่นสุโขทัยเมืองเก่าแก่
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือไปพบหากตอนอยู่กรุงเทพเนาะ
แม่นโอ้ย
ไปเห็นงานเนาะ
อยู่นำกันก็6-7 ปีผู้ใดโดนเติบ
เราก็น่าสิตามหาลูกเจ้าลูกพี่น้องเอ้ยเนาะคิดว่า
เพิ่นบ่ฮู้ดอกเพิ่นเคยมาบ้านเทื่อเดียว
เทื่อเดียว
มาเทื่อเดียวก็ข้อยไปลัดเอาอยู่สะหวันนะเขต
อ๋อ
แล้วก็บ่ฮู้จักบ่จักทางมา
คำว่าเราสิท้าวหานี่ก็คือแบบก็ยากแน่เนาะ
เออ
แล้วพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็จุมเฮามาประกาศให้ ประกาศให้พ่อบ่พ่อจังได๋ก็บ่ว่ากันเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยบ่ว่า
ก็ลองเบิ่งเนาะ
โดย
ทางเอ้ยเพิ่นก็ว่าเห็นหลายคนประกาศกับพ่ออันนี้ก็ดีอยู่ได้พี่น้องดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะเอ้ยเนาะก็ยังว่าได้ประกาศให้นะ
โดย
เราก็มีใบแจ้งกุ้งแจ้งเกิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ลองเบิ่งหั้นแหละเนาะ
โดย
ทางผู้แลถ้าพังเบิ่งประมาณ 3-4 มื้อผู้แลเอ้ยเด้อ
โดยโดย
ว่าสิได้เจอบ่ บ่ได้เจอก็ลองใหม่อีกแหละ 2-3 รอบ
โดย
อ๋อ
ก็ FC ทางสุโขทัยเนาะให้เพิ่นไปตามให้เนาะ
อืม โดย โดยไปฮู้จักก็ฝากตามมาแหน่เด้อบอกให้แหน่ อยากให้พ่อเพิ่น
โดย
รู้จักกับลูกหั้นแหละ
ให้ได้เจอกันเนาะ
โดย
ลูกก็ อยากเห็นหน้าพ่อก็ว่าแหละบ่ว่าไผแหละพี่น้องเอ้ยเกิดมาแต่ละคนก็อยากเห็น
แม่น อืม
แม่น
ผู้ที่ว่าให้กำเนิดมาได้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เนาะ ทางเอื้อยนี่ก็ แรกๆคิดแนวใดเอื้อยจึงตามให้เพิ่น
ก็
ลูกเป็นคนบอกตลอดบ่
ลูกนี่แหละเป็นคนบอกตลอด อันคันสิไปกรุงเทพก็บ่จักทางไปยังบ่รู้จักหยังหั้นนะก็มานี่ก็เลยบอกว่าเฮาเป็นคนไทย
อืม
คือบ่ตามหาพ่อให้แหน่หั้นน่ะอยากไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง
โดย
หมู่ผู้มีพ่อคนไทยเขาก็ยังแบบสืบสาวหากันหั้นน่ะหมอนี่ก็เลยบอกว่าตามหาให้แหน่ตามแบบใด เคยเห็นเคยบอกลุงเพิ่นเองเห็นอยู่ไทยนั่นล่ะ แต่ลุงก็ยังบ่ทันแลอิหยังยัง มิดหั้นนะ
อืม
ยังบ่จักว่าสิตามหาแบบใดให้ ป้าเพิ่นยังดีใจเว้าสู่ฟังเมื่อวานนี้ <laughs> คันรู้จักก็ยังดีว่าก็ตามหาพ่อก็ดีกันได้ว่าพอสิได้อั่นไปหาพ่อมันว่าซั่น อยากรู้จัก
สมมุติว่าเพิ่นอายุหลายกว่านี้เจ้าว่าเพิ่นสิไปเองบ่จักเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นหาก็16แล้วเนาะยังบ่รู้จักทางไปหั้นนะ
ก็ ก็น่าสิไปเองอยู่แต่ยังบ่จักก็ไกลเดะสุโขทัย
แม่นมันก็ไกลเนาะพี่น้องก็คือ
แม่น
น้องพลอยน่ะเจ้าได้เบิ่งคลิปอยู่บ่น้องพลอย อันนั้นก็ลูกครึ่งลาวไทยแล้วก็
เออ
คือบ้านแจ้งเกิดแล้วก็คือแบบหอบกรุงเทพเลย
โดย
เนาะไปตามหาพ่อเลยนะก็ได้ ปัจจุบันนี้เราก็ได้เจอแล้วเราไปหาพ่อเราเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ขอให้น้องเพิ่นได้เจอพ่อไวๆเนาะชื่อลูกเจ้าชื่อจังไดก็เอื้อย
โดย ชื่อจริงเพิ่นชื่อสิทธินนท์
ชิดทินนท์
โดยชื่อเล่นชื่อกั๊ก
ชื่อเล่นชื่อกั๊กเนาะ
โดย
ชื่อกั๊กนี่ไผเป็นคนตั้งให้
พ่อเพิ่นตั้งให้
อ๋อชื่อน้องกั๊กเนาะ
อืม
แม่นสิทธินนท์ก็พ่อเพิ่นตั้งให้
นามสกุลกับน้ำพ่อและเนาะ
แม่น
ยอดทูบบ่
ยอดธูป
เป็นน้องเลย ถ้าเราได้เบิ่งคลิปนี้เราก็สิจื้อเจ้าอยู่ดอกเนาะ
จังว่าสิจื่อบ่
เจ้าว่าเราอายุเท่าใดปัจจุบันนี้ผัวเจ้า
สิประมาณ40กว่า40ประมาณ45 46นี่ไปประมาณนั้นแหละ
เราก็เป็นคนแบบบ่ได้ติดเหล้าติดหยังหรอกว่า
ก็เหล้าเพิ่นก็กินอยู่ได้ตอนอยู่
กินแต่ว่าก็บ่หลายที่
นำกันกินอยู่ จักน้อยจักหลายลูกซื้อกักนั่นล่ะ
<laughs>
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ
อ่า
บ่ว่ากัน
ก็ถ้ารุ่นนำกันพี่น้องเคสนี้สิเป็นจังใดเนาะสิได้เจอพ่อเพิ่นบ่เนาะ
อืม
ทางน้องกักพี่น้องเอ้ย
เลย
มื้อนี้ก็แม่เพิ่นมากะประกาศให้พี่น้องประกาศว่าลูกอยากเห็นหน้าพ่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะ บ่าวจอนเท่าใดแล้วบ่าวจอน
13
โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ให้ทาง เอื้อยนางเนาะเว้าชื่อบ้านผัวแล้วก็ชื่อผัวเนาะอีกเทื่อนึงเนาะเอื้อยพอดีว่าเฮาก็สิขอโตจบคลิปไปเด้อเอื้อยเด้อเอาเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเว้าเลยเอื้อย
เลย เลย โดย
เฮาก็จะเว้าพี่น้องเลย
โดย เพิ่นก็ชื่อยมเนาะนายพยมยอดทูป
โดย
เพิ่นอยู่จังหวัดสุโขทัยอยู่บ้านตึก ไอ้ จังหวัดไอ้บ่แม่นอิหยังเกาะ <laughs> อำเภอศรีสัชนาลัย
โดย
โดย นี่ละ <laughs> ชื่อปู่ชื่อย่าก็ปู่นี่จำบ่ได้เด้อปู่นี่
ชื่อปู่ชื่อย่า เอาแต่ชื่อย่าก็ได้
ชื่อย่าก็ชื่ออัน นางสายหยุด
นางสายยุทธเนาะ
โดย
ชื่ออันน้องชายเพิ่น
ชื่อน้องชายเพิ่นชื่อโย
ชื่อโยเนาะ
โดย อืม
นะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะถ้ามีข่าวดีจังใดก็สิมาแจ้งเจ้าอีกเทื่อหนึงเด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดย
โดยเอาสำหรับคลิปนี้เฮากับเอ้ยนางก็ขอตัวลำลาเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ฝาก FC เบิดสุขุสุขคนเด้อตามเด้อพี่น้องเด้อเอาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาสบายดีเด้อสบายด
สบายดี
ี